สวัสดีครับเช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรเช้าวันนี้วันอังคารที่ 20 ธันวาคม 2565 แรม 12 ค่ำเดือนอ้ายปีขานครับวันนี้จัดเป็นวันมะแมไม่ถูกกับฉลูนะครับคุณที่เกิดในปีเถาะปีกุลและปีมะเมียเฮงยืนหนึ่งครับปีเถาะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับคุณที่เกิดในปีกุลโดดเด่นในเรื่องของการงานและยังมีลาภลอยฟุกๆในช่วงบ่ายๆด้วยครับส่วนคุณที่เกิดในปีมะเมียการเดินทางนำโชคที่ดีมาให้เมื่อม้ามาถึงทุกสิ่งสำเร็จครับคุณที่เกิดในปีฉลูต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้องเป็นพิเศษครับเวลามงคลวันนี้ 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาเวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและเวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาวันนี้จัดเป็นวันอธิบดีและวันอุบาทนะครับเวลามงคลเหมาะสำหรับการเซ็นเอกสารสัญญาและการออกรถครับทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับสีมงคลคือฟ้าสีน้ำเงินและสีส้มครับหลายท่านสอบถามกันเข้ามาในเพจคฑาชิน บัญชรเข้ามาในเพจของเช็กดวงยืนหนึ่งว่าเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนหรือจะไปกราบองค์พระพิฆเนศที่ไหนดีคะอาจารย์สำหรับองค์พระพิฆเนศนั้นถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับถ้ามีโอกาสเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านกราบขอพรพระอุเชนองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวใต้ที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับองค์พระอุเชนนั้นมีประวัติที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ได้อัญเชิญพระอุเชนขึ้นจากน้ำนะครับและนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดสวนขันครับหรือจะขอพรองค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ทั่วประเทศไทยก็ได้เช่นเดียวกันครับสวดโอมศรีคเนสายะนะมาหาโอมศรีคเนสายะนะมัชชะองค์การพินทุนาถังอุปมังพมโนจอินโทพิเนโตมหาเทโวอหังวันธมิสปทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังประสิทธิเมอธิษฐานจิตขอบารมีองค์พระพิฆเนศพระผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมพูดคำว่าองค์ปฐมบูชาศรีคเนศ5ครั้งนะครับพรุ่งนี้เรากลับมาพบเคล็ดลับดีๆได้ใหม่ในเช็กดวงยืนหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย Air Asia